อาจารย์คนหนึ่งนะคะ องค์หนึ่งนะคะ ท่านมาธุระก็เลยอยากจะฟังเห็นบรรยายธรรมะดี อาจารย์แม่ก็เลยว่าอยากจะฟังทำไมต้องอยากฟังธรรมะท่านว่าบวชทำไมเพื่ออะไรอ่ะหัวข้อแล้วนะ
อืม
สาธุ
ไม่ได้ตั้งใจจะบวชเลยพอดีแม่เสีย ก็เลยมาบวช ให้แม่
อ๋อแม่เสียแม่บังเกิดเกล้าใช่ไหมคะ
บวช จ้ะ แม่บังเกิดเกล้าเสีย
อ๋อ
ก็เลยมาบวชตามประเพณีนะ
อ๋อตามประเพณี แล้วทำไมถึงบวชเลยไม่สึก
แต่ก่อนนี้เคยบวชเป็นเณรตั้งแต่อายุ 8-9 ปี แล้วก็สอบนักธรรมตรีก็ไม่ติด
อืม
นั่นยังเป็นเด็กอยู่
อ่า
ก็เลย ลาเพศสึกออกมาทำนาช่วยพ่อแม่ ที่นี่ก็ ไม่ได้บวชเลยมาทำงานขับแท็กซี่อยู่กรุงเทพ23 ปี ก็อยู่กับแฟนแฟนก็ขายของแม่บ้าน
อันนี้ประวัติเล่าเลยพ่อไม่มี
แม่บ้านพอดีแม่บ้านก็มาป่วย เป็นโรค ก็เสียไปตั้งแต่ ปลาย49แล้วก็อยู่มาอีกสองปีก็มามีใหม่ ที่อำเภอคำไผ่
แล้วมีใหม่เป็นไงมั่ง
ก็ไม่ดีครับ
อ๋อไม่ดีทำไมไม่ดี
เขาเล่นการพนัน
อ๋อ <laughs> ก็เลยไม่ชอบ
ไม่ชอบมันหาได้
เหรอ
แต่ไม่เหลือนะ
ไม่เหลือเขาเล่นการพนันไม่ชอบก็เลยมาสึกเออก็เลยมาคิดจะบวชได้ยังไง
มันยังไม่คิดเลยก็จะอยู่ไปอย่างนั้นเนี่ยก็เราก็หาได้ขาย
ยังไม่คิด อ่า
ไร่ทำไร่มันก็ขายมันได้ปีละแสนกว่าเกือบ200,000
อ่าอ่า
แต่ไม่กี่เดือนก็หมด
อ่าอ่า
เราก็ต้องรับจ้างไปเขาอีก
อ่าอ่า
ที่นี่แม่มาป่วยเสียชีวิตก็เลยมาบวช
อืม
เขาว่าจะมาบวช7 วัน
อืม
7 วันเราก็รีบอ่านหนังสือว่าเรามีเวลาน้อยไง ก็เลยอ่านนวโกวาทมา
อืมอืม
ก็บอกว่าโอ้เราตอนเราบวชเป็นเณรนี่ ไม่ได้อะไรเลยขาดทุน ที่นี่มาประเมินค่าของตนเอง
อืม
ตอนเป็นฆราวาสนี่ก็จะได้ จะขาดทุนอยู่ 60%
อืม
แต่จะได้เดินถูกอยู่ 40% มันขาดทุน
อืม
ก็เลย
ขาดทุน60%เดินถูก40%อ่ะลองเล่าต่อ
ที่นี่ก็โอ้มันก็ติดใน หนังสือตลอดเลยนะที่ได้อ่านพระไตรปิฎกอะไรอะไรหลายอย่าง
แล้วไปเจอแบบไหนหลวงพ่อ
มันอย่างไงมันไหลไปเลยมันติดไปเลยติดในหนังสือไปเลยเรื่องประวัติเก่าๆดีมากก็เลย
เหรอ อ่าแล้วใจ ก็คิด ชอบหรือ
คิดใจคิดชอบไม่อยากจะสึกแล้วมันหลงไปเลยนะ
อ๋อ
หลงไปเลยแล้ว แฟนคนใหม่เขาก็โทรตามก็บอกว่าเดี๋ยว
โทรให้สึกใช่ไหม
โทรให้สึก
เออ
ก็เลยไม่ได้สึก
เออ
ก็เลยเข้าพรรษาบวชเดือน6เดือน8เข้าพรรษาก็เลยไม่ได้สึกให้เขาเขาก็โทรตามโทรบ่อยหลายเขาก็แต่งงานใหม่
อ่าเหรอ
ก็เลยบอกว่าขอบคุณนะที่แต่งงานใหม่ขอโทษที่ไม่ได้ไป
เออเออเออ
ก็บอกเขา
เออเออ
ถ้าไม่แต่งงานใหม่เราก็ไม่ได้มาอยู่อย่างนี้
เออใช่ไหม <laughs> ก็เลยขอบคุณเขา
ขอบคุณเขา
อ่าแล้วพ่อสายยานพ่อให้ถ้าเรียกเขาเรียกพ่อชื่ออะไรพระ
พระสนั่นนกยูงทอง
พระสนั่น
นก
นกยุงทอง
เนี่ยใช่
โอ้โหเอาละสนั่นจริงหรือเปล่าไม่รู้
ไม่รู้จะเป็นยังไงก็ไม่รู้
<laughs> แล้วพ่อเป็นแบบว่าเรื่องมานี่ไม่เป็นเรื่องจริงใช่ไหม
จริง
ถ้าไม่ได้ในจุดนี้เขาไม่แต่งงานพ่อก็ไม่ได้มา
ไม่ได้มา
เอ้า
บวช
พ่อบอกจะไม่สึกไม่ใช่เหรอ
ไม่ได้บอกเลย
เหรอ
ก็บอกว่าบวช7 วันนะ เดี๋ยว เวลาทำบุญใหญ่ค่อยไปเจ้าบอกแม่บ้าน
เออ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 
ที่นี่ก็หลงไปเลยหลงใน
กี่ปี
9 พรรษานี่
9 พรรษาปีนี้เหรอเนี่ย
จ้ะ
โอ้โหสุดยอดมากเลย แล้ววัดหลวงพ่ออยู่วัดอะไร
แต่เคยไปศึกษาอยู่3 วัดวัดบ้านเกิด อยู่2 พรรษาแล้วไปพิษณุโลกอีก4 พรรษาอยู่ช่องเม็กอีก2 พรรษา
อืมตอนนี้พักอยู่ที่ไหนวัดไหน
อยู่ที่บ้านเกิด2 เที่ยวแล้วกลับไปเที่ยวที่2นี้
เหรอวัดอะไรชื่อ บอกได้ไหม
วัดสกุดวัดหนึ่งวัดทุ่งสว่างวัดหนึ่งบ้านหานฮีตำบลแรดอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์